เช็คโช้คลมยาง เกียร์ทุกอย่างโอเค ก็ออกเลยครับ พาเสือตัวนี้ออกท่องเที่ยว วันนี้จะไปลองทางลูกรังแล้วก็ทางวิบากนิดหน่อยครับ เพราะปกติก็จะเอาเสือหมอบออกไปตามทางราบ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เนื่องจากอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ได้ร้อนมากเหมือน สองสาม วันที่ผ่านมา ก็เลยเป็นลักษณะปั่นสบายๆชมทุ่งนาที่มีข้าวกำลังสุกออกรวงเหลืองอร่าม บางแปลงก็เกี่ยวไปแล้ว เผาไปแล้ว หมาก็เห่าเหมือนเดิม <laughs> ธรรมชาติหมาครับ ถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ย มันไม่ค่อยยุ่งกับผมหรอก แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งตัวเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเห็นผมเป็นของเล่นทันที ไล่ตลอดแล้วครับ จนสุดท้ายผมก็ต้องเลิกปั่น เดี๋ยวผมเล่าทีหลัง อันนี้ไปสักครู่ก็จะเจอวัดที่มีเจดีย์เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคามครับ วัดวังน้ำเย็น เจดีย์นี้จะเป็นเจดีย์ประธานตั้งตระหง่านเห็นเด่นชัดตั้งแต่ไกล สีทองเหลืองอร่ามเหมือนกับรวงข้าวที่ผมเพิ่งผ่านมา สะพานพญานาคก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็มีเหรียญมาเหน็บตามเกล็ดพญานาคด้วยนะครับ มีเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญอะไร แต่ผมไม่หยิบเอาหรอกผมกลัว คงเป็นเงินพญานาคนั่นแหละ สักพักผมก็เลี้ยวซ้ายออกจากวัดวังน้ำเย็นไปในทางปกติแล้วก็อ้อมไปทางเจดีย์อีกด้านหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านั้นเขามีการขุดลอกคลองให้ดูสะอาด ผมก็เอารถมาทดสอบตรงนี้แหละครับ ตอนที่ซื้อไอ้เสือภูเขาคันนี้มาใหม่ๆ ผมก็มาลองเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ดิสเบรกหน้าหลังนี่ใช้งานได้ดี เบรกหยุดตามที่ผมต้องการ ในขณะเดียวกันระบบโช้คที่ผมเช็คก็เอามาใช้บนทางขรุขระตรงนี้แหละ สนุกสนานดีครับ เป็นจักรยานวิบากที่ผมว่ามันก็โอเคนะ เปลี่ยนบรรยากาศได้ดี เวลาเราอยากจะทดสอบความแข็งแรงแล้วก็ความมั่นใจในรถของเรานะครับ มันก็จะมีล้มบ้าง ทางขรุขระบ้าง จอดจูงเอาบ้าง ยกรถข้ามบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นรสชาติของทางลูกรังและก็ทางวิบากครับ แต่เนื่องจากมันมีน้ำหนักเบา มันก็ยกข้ามอุปสรรคสิ่งกีดขวางได้ แต่ก็จะไม่พยายามยกครับ พยายามปั่นแล้วก็เอาชนะอุปสรรคท้าทายมันให้ได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นทางราบเนี่ยเราก็ปรับเกียร์ให้ ดีๆหน่อยใช้เกียร์เร็วแล้วก็ปั่นอย่างรวดเร็วนะครับก็ เป็นทางรอบๆแถวบ้านผมนี่แหละ นะครับรถใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกนะครับ การเต้นหัวใจก็คุมไว้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็ลงทางลูกรังอีกเปลี่ยนสลับไปมาระหว่าง ทางเรียบกับทางลูกรังครับ วันนี้ก็มาตามเส้นทางที่ น้องนัดแห่งไบค์คอฟฟี่เนี่ยเขามาสำรวจไว้นะครับคือสะพานข้ามแม่น้ำชีเนี่ย เข้าไปเลยครับอาจารย์ในป่ายางนั่นแหละมันจะไปถึงวนอุทยานชีหลงเพียงสามกิโลเมตรเอง ผมไปตามที่น้องเขาบอกแล้วครับ มีหมาไหมนัดมีครับอาจารย์แต่ผมไม่กลัว แต่ที่น่ากลัวคือบ้านร้างนี่แหละผมก็ว่าเอ๊ะมันแปลกๆอยู่นะบรรยากาศไปผมก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีบ้านสวยงามนะครับแต่ว่าโดนเถาวัลย์ปกคลุมจนเป็นเมืองที่อีก เมืองหนึ่งคล้ายเมืองลับแลแต่สักพักผมก็ต้องยอมแพ้หมาหกเจ็ดตัวรุมผมนะครับมันไม่ได้กัดหรอกแต่มันมารุมแบบหกเจ็ดตัวผมก็หนีออกมาเข้ามาในเมืองจังเมืองมหาสารคาม แล้วผมก็ไปปั่นดูหุ่นฟางแถวแถวหอนาฬิกาแหละครับเขาก็ทำเป็นรูป นะครับราศีต่างๆอยู่ตาม แถวแถวหอนาฬิกานั่นแหละก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวด้วยจักรยานที่ให้รสชาติทั้งทางเรียบและก็ทางลูกรังครับ ก่อนจะถึงเวลาอาหารเช้าก็ผลาญไขมันไปเยอะอย่างที่ผมพอใจเลยเช้านี้